สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ไผ่ก็ยังจะมาคุยกันในเรื่องของ Polygyny นะคะ คือเมื่อผู้ชายมีเมียหลายคนนะคะ หรือผู้ชายชอบหลายจิ๋มนี่นะคะ ก็เพราะว่าคำเห็นไหมคะ Polygyny เนี่ยนะคะ ดิฉันก็เลยแปลงเลยค่ะ giny เนี่ยนะคะ เป็นจิ๋มเลยนะ อ้าว หลังจากที่ได้ทำในเรื่องของสามคนผัวเมียในประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยมาแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ ชอบรักกันสามคน รักกันสามคนที่เขาเปิดเผยมาดังที่ได้เรียนให้ทราบแล้วนั้น เราเรียกว่า Doppel in Germany เนี่ยนะคะ Doppel mean 3 คนนะคะ แล้วก็เป็น three way relationship มีหลายคนสงสัยว่า อ้าว ถ้าเกิดสามีมีภรรยาสองคน อันนี้ก็เป็น three way relationship ใช่ไหม บอกไม่ใช่นะคะ three way relationship หมายความว่าสามคนนั้นเขานัวเนียกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของคนสามคน คือผู้ชายที่มีเมียสองคน สมมุติอย่างนี้นะคะ ก็มีความสัมพันธ์กับเมียทั้งสองคน เมียสองคนก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันของเธอด้วยนะคะ ของเธอทั้งสองคนด้วย แล้วก็สัมพันธ์กับสามีด้วย นั่นก็คือลักษณะจะไปในทำนองเซ็กโม ก็คือ เรื่องราวในชีวิตหรือเรื่องราวบนเตียงอะไรพวกนี้จะไปด้วยกันหมดนะคะ จะเป็นลักษณะที่ว่า โอนอ่อนผ่อนตามหรือเป็นคนที่มีความชอบในด้านนั้นนะคะ ก็คือไม่ใช่ สามีมีภรรยาหนึ่งคนแล้วก็ไปมีอีกหนึ่งคนนะคะ หรือมีหลายคนก็ช่างเหอะนะคะ แต่ในหลายคนนั้นไม่ได้มาเล่นจ้ำจี้กัน ครั้งเดียวนะคะ ด้วยกันอันนั้นนะคะไม่มีลักษณะที่ว่าหญิงก็ทำให้หญิง หญิงก็ทำให้ชาย หรือว่าชายก็ทำให้หญิงอะไรทำนองนี้นะคะป้วนเปี้ยนกันอยู่แบบนี้ อันนี้ก็คือไม่ใช่นะคะ ก็สิ่งที่เราจะพูดถึงในลักษณะที่ ตัวอย่างในเยอรมนีนั้นก็คือเขาสามคนเป็นผัวเป็นเมียกันแบบชนิดที่ว่าเขาพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่แล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตทางเซ็ก แบบนัวเนียกันแบบนั้นนะคะคนละเรื่องกับ สามคนผัวเมียหรือ หนึ่งสามีร้อยเมียอะไร มันคนละเรื่องกันนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าในเรื่องของ การที่คนเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การที่จะมีครอบครัวนะคะอย่างเปิดเผย แต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งอย่างนี้หรืออาจจะเป็นหญิงหญิงก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีอย่างนั้น หรือว่าชายชายก็คือเป็นเกย์นะคะแล้วก็สมรสกับเกย์หรืออยู่กินกับเกย์เลสเบี้ยนอยู่กินกับเลสเบี้ยนก็คือเป็นหนึ่งหนึ่งในลักษณะนี้เราเรียกว่า monogamy นะคะฝรั่งเขาเรียกว่า monogamy แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่ว่า มีผัวมีเมียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายมีผู้หญิงหลายคน หรือผู้หญิงมีผู้ชายหลายคน ลักษณะนี้เราเรียกว่า polygamy ก็คือ มีหลายคน เพราะคำว่า poly แปลว่าหลายคนนะคะ ทีนี้การที่ผู้ชายมีภรรยาหลายคน ก็ใช้คำอีกคำหนึ่งเรียกว่า polygyny เมื่อกี้ที่ฉันบอกมาตั้งต้นมาก็คือ polygym เนี่ยนะ เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมคะ poly แปลว่าหลายคน นะคะ gyny ก็แปลว่าผู้หญิงหรือภรรยานะคะ gyne แต่เวลาเขามาใช้คำว่า polygyny เขาสะกดว่า polygyne นะคะNY นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือแปลว่ามีภรรยาหลายคนไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงมีสามีหลายคนนะคะ ผู้หญิงมีสามีหลายคนเรียกว่า polyandry แบบนั้นนะคะ วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องผู้หญิงมีสามีหลายคน แต่เราจะพูดเรื่องผู้ชายมีเมียหลายคนนะ ผู้ชายมีเมียหลายคน ซึ่งเราเรียกว่า polygyny นะคะ แล้วดิฉันก็บอกแล้วว่าคำว่า poly แปลว่าหลายคน แล้วก็คำว่า gyny นะคะหรือ gyne เนี่ยแปลว่าผู้หญิงหรือภรรยานะคะ แล้วดิฉันก็มาย่อเป็นว่า polygym นะคะ เพราะว่าผู้หญิงก็มีจิมิถูกไหมคะอ่ะอันนี้ ก็ใครๆก็รู้นะคะว่าจิมิเนี่ยแปลว่าอะไร หรือว่าจิ๋มแปลว่าอะไรนะคะอ่ะไม่ว่าจะจิ๋มน้อยจิ๋มใหญ่เอาละกรณีนี้เราจะคุยกันเรื่อง ผู้ชายมีภรรยาหลายคนนะคะ ทีนี้การที่ผู้ชายมีภรรยาหลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นรูปแบบที่พบมากนะเป็นรูปแบบที่พบมาก แล้วก็มีลักษณะบางพื้นที่ก็เป็นที่ยอมรับ แล้วก็บางโซนบางพื้นที่ก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะคะ ซึ่งในหลายจุดอย่างเช่น กรณีของในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ยอมรับเรื่อง polygyny นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มี polygyny ไม่มีคนที่มีเมียหลายคนไม่ใช่นะคะมีนะคะ ยังคงมีอยู่นะคะ ส่วนในกรณีส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การที่จะเป็นลักษณะผู้ชายมีภรรยาหลายคนมักจะเป็น ผู้ชายในประเทศหรือในโซนที่เป็นอิสลามและเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ ผู้ชายก็สามารถจะมีภรรยาหลายคนได้โดยอ้างอิงตาม ศาสนาทำนองนั้นนะคะ แต่ทางในบางประเทศนั้นนะคะ ก็ถือว่าไม่ถูกกฎหมาย และในบางประเทศแม้ว่าจะไม่ถูกกฎหมาย แต่การมีหลายคนก็ไม่ได้ถูกประกาศว่าไม่ถูกกฎหมายนะคะ เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่ายังไม่เป็นที่ยอมรับนะคะ อันนี้ก็คือแตกต่างกันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่ผู้ชายเนี่ยมีภรรยาหลายคนนะคะ โดย ถูกกฎหมายทั่วไปนะคะไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของอิสลาม อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะคะ กรณีที่ผู้ชายมีภรรยาหลายคนเนี่ยนะคะ ที่ถูกกฎหมายเนี่ยนะคะ ไม่ที่ว่าไม่มีเนี่ยนะคะก็คือถ้าเกิดกรณีที่ให้มันถูกกฎหมายก็คือเป็นตามกฎหมายโดยทั่วไปก็คือเป็นผัวเดียวเมียเดียว เพราะฉะนั้นคนที่เป็นที่2ที่3ที่4ที่5จนถึงที่100ก็ถือว่าเป็นอนุภรรยานะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็คือในเมื่อถ้าเกิดไม่ได้เปลี่ยนแปลงกฎหมายนะคะให้ผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงได้หลายคน ก็จะมีปัญหาก็คือผู้ชายจดทะเบียนสมรสแค่ผู้หญิงเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นอนุภรรยาทั้งหลายก็จะไม่ใช่เป็นภรรยาที่ถูกต้อง ดังนั้นต่อไปถ้าเกิดอะไรขึ้นนะอย่างเช่นผู้ชายตายไปเนี่ยนะคะ ภรรยาคนที่จดทะเบียนเท่านั้นนะคะจึงจะมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติ ยกเว้น คุณสามีเนี่ยยกสมบัติหรือทำพินัยกรรมมอบเอาไว้ให้ อนุภรรยาคนอื่นๆด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาซึ่ง เขาพูดถึงการมากก็คือเรื่องของเด็กที่เกิดมาจากความสัมพันธ์แบบที่ พ่อมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงนะคะเพราะว่า ในหลายกรณีก็เป็นปัญหากับเด็กนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดในเรื่องที่ว่าบางประเทศนั้นก็คือไม่ยอมรับและก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่บางประเทศก็ ถูกต้องตามกฎหมาย หรือบางประเทศก็ให้การยอมรับ อันนี้ก็มาขยายตรงนี้นะคะเขาบอกว่าในประเทศเอริเทรียเนี่ยนะคะ อินเดีย ฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็ศรีลังกาเนี่ยการมีภรรยาหลายคนนั้น ถูกกฎหมายสำหรับชาวมุสลิมเท่านั้น นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นชาวมุสลิมและอยู่ในประเทศเหล่านี้ ก็คือมีได้นะคะมีได้หลายคน แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้นับถือมุสลิม แล้วจะไปมีหลายคนแล้วจะบอกว่ามันถูกกฎหมายอย่างนี้เขาไม่รับนะคะ ทีนี้ในประเทศไนจีเรีย แอฟริกาใต้ การสมรสภรรยาหลายคนภายใต้กฎหมายจารีตประเพณี และสำหรับชาวมุสลิมได้รับการยอมรับว่าถูกกฎหมายเห็นไหมคะ ในประเทศมอริเชียนและสมาคมการมีภรรยาหลายคนนั้นไม่ได้มีการรับรองทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามชายชาวมุสลิมเห็นไหมคะ ต้องเป็นชาวมุสลิมอีกแล้ว หลายคนได้แต่งงานกับผู้หญิงไม่เกิน 4 คนนะคะเขาก็มีระเบียบอยู่นะคะ แต่พวกเขาไม่ได้มีสถานะทางกฎหมายของภรรยานะก็คือหมายความว่าแต่งงานมีภรรยาได้ 4 คน แต่ ภรรยาเหล่านั้นไม่ได้มีสถานะตามกฎหมาย อันนี้ก็คือหากจะมีเรื่องอะไรกันเกิดขึ้นนะคะก็จะมีเรื่องกันต่อไปนั่นแหละนะคะ ทีนี้ในเรื่องของ Polygyny เนี่ยนะคะก็คือการที่ผู้ชายต้องการหลายจิ๋มเนี่ยนะคะหรือว่ามีเมียหลายคนเนี่ย มันก็มีอยู่ในลักษณะอันที่หนึ่งนะคะก็คือผู้หญิง ให้การยอมรับนะคะคือผู้หญิงที่มาเป็นภรรยานะคะให้การยอมรับว่าโอเคสามีมีเมียได้หลายคนนะคะอันที่สองก็คือไม่มีการยอมรับ นะคะก็คือมีภรรยาหลายคนแหละชอบมีหลายจิ๋มนะคะแต่ไม่เป็นที่ยอมรับของภรรยาแล้วก็ไม่เอออวยซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้ก็หนักหน่อยเพราะว่าก็อาจจะมีเรื่องตบตีกันหรือเรื่องที่ ไม่เข้ากันนะคะไม่เข้าขากันไม่ยินยอมกันได้นะคะ ซึ่งในลักษณะ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะเป็นโพลิกามีเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไปนะคะส่วนที่เป็น สิ่งที่ดีก็มีอยู่นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะสรุปเป็นความรู้ง่ายๆนะคะก็คืออยากให้ทราบคำนะคะว่าการที่คนจะแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวแล้วก็มีสามีหรือภรรยาหลายคนก็คือผู้หญิงมีสามีหลายคน หรือผู้ชายมีภรรยาหลายคนเราก็เรียกว่าโพลิกามีนะคะแต่เฉพาะที่ว่าผู้ชายมีภรรยาหลายคนเราเรียกว่า polygyny นะคะ กรณีที่ผู้หญิงนะคะมีสามีหลายคนในเวลาเดียวกันนะคะก็คืออยู่ ร่วมบ้านเดียวกันมีหลายคนเนี่ยนะคะช่วยกันเลี้ยงดูปูเสือเนี่ยเราก็เรียกว่า Polyandry นะคะ Polyandry อันนี้ก็คือสามคำนะคะก็คือ polygamy นะคะแล้วก็ Polygyny แล้วก็ polyandry นะคะอันนี้ก็คือมีความแตกต่างกันแบบนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องสามคนผัวเมียหรือหลายคนผัวเมียทั้งที่ยอมรับแล้วก็ไม่ยอมรับอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ มากขึ้นในคลิปต่อไปนะคะ ก็สนใจก็ติดตามค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของทางสังคมที่เราควรจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้พอสมควรนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ